กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ
ประเพณีกินเจ หรือเทศกาลกินเจในประเทศไทย การกินเจในประเทศไทยจะกำหนดวันเริ่มต้นตามจันทรคติ เริ่มต้นตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำถึงวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า ตามปฏิทินจีนของทุกปี รวมทั้งหมดเก้าวัน สันนิษฐานว่ามีจุดเริ่มต้นที่ทางภาคใต้ของประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย เทศกาลกินเจไม่ใช่ประเพณีของชาวจีนโพ้นทะเลทั้งหมด เพราะชาวจีนในประเทศจีนปัจจุบัน ไม่ค้นพบว่ามีการสืบทอดหรือจัดประเพณีกินเจ แม้มีพบอยู่ในบางหมู่บ้าน ก็ปรากฏว่าได้จัดประเพณีตามประเทศไทย และก็ไม่พบประเพณีกินเจในชุมชนชาวจีนประเทศอื่นๆ ดังนั้นจึงสันนิษฐานว่าเป็นเทศกาลที่เกิดขึ้นจากคนไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทย ในช่วงก่อนที่ประเทศไทยจะเสียดินแดนบางส่วนให้อังกฤษ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมาเลเซีย คนมาเลเซียเชื้อสายจีนในประเทศมาเลเซีย จึงยังคงมีเทศกาลกินเจ เช่นเดียวกับประเทศไทย มีตำนานเล่าขานกันว่า เมื่อประมาณปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ได้เกิดโรคระบาดที่เกาะภูเก็ต ทำให้มีคนเจ็บป่วยตายเป็นจำนวนมาก มีชาวจีนที่ย้ายที่อยู่อาศัย มาจากอำเภอกังไสประเทศจีน ปัจจุบันคือ มณฑลเจียงซี มาอยู่อาศัยที่บ้านในทู หรืออำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต ได้ร่วมกันทำพิธีถือศีลกินเจ ซึ่งเป็นประเพณีตามความเชื่อในบ้านเกิด ด้วยมีความเชื่อว่าจะทำให้รอดพ้นจากเคราะห์กรรมนี้ไปได้ และคนจีนกลุ่มที่ถือศีลกินเจ ได้รอดตายจากโรคระบาดมาได้ทั้งหมด จึงทำให้ผู้คนเกิดความเลื่อมใส และศรัทธาในการถือศีลกินเจนี้มาก ต่อมาเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อย ได้เกิดโรคระบาดขึ้นอีกหลายครั้ง ชาวบ้านที่อื่นจึงได้ถือศีลกินเจ ตามอย่างชาวจีนที่บ้านอำเภอกระทู้ เล่ากันว่าทำให้มีคนรอดชีวิตจากโรคระบาดเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดความเลื่อมใส กลายเป็นประเพณีถือศีลกินเจที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันเทศกาลกินเจ ที่จัดขึ้นในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นประเทศไทย ประเทศสิงคโปร์ และประเทศมาเลเซีย รวมถึงหมู่เกาะเรียวในประเทศอินโดนีเซีย อาจมีบางประเทศ ที่ได้รับอิทธิพลผ่านคนไทยเชื้อสายจีน และคนมาเลเซียเชื้อสายจีน ที่ย้ายไปอยู่อาศัยในประเทศ จัดพิธีกินเจขึ้นตามความเชื่อ จนทำให้เกิดเป็นประเพณี ของชุมชนชาวจีนในประเทศนั้นด้วย ประวัติประเพณีถือศีลกินเจตามความเชื่อชาวจีน เป็นพิธียันตรกรรมบูชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยอาศัยพระแม่แห่งดวงดาว มารีจี ในแบบพระพุทธศาสนา นิกายมหายาน ในทางลัทธิเต๋าเรียกว่าเต้าโบ้หงวนกุล หรือเต้าโบ้เทียนจุนในภาษาจีนฮกเกี้ยน เป็นศูนย์กลางสมมุติของพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ มักอ้างอิงประวัติผูกติดอยู่กับ ฝ่ายตำนานเทพแห่งดาวนพเคราะห์มากกว่า ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งลัทธิเต๋า ต่อมาเมื่อพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่เข้าสู่ประเทศจีน เมื่อพระพุทธศาสนาได้เจริญขึ้น จึงปรากฏตำนานความเชื่อ ที่เชื่อมโยงกับพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ และพระโพธิสัตว์สองพระองค์ เรียกว่ากิ้วอ้วงฮุดโจในภาษาจีนแต้จิ๋ว เป็นคติความเชื่อในประเพณีของชาวจีน โดยเฉพาะลัทธิขงจื้อ ที่เน้นในเรื่องบรรพบุรุษความกตัญญู และบรรดาบูรพกษัตริย์ ที่เคยอุทิศตนเพื่อให้ประชาชน มีความเจริญโดยใช้หลักเมตตาธรรม ก็จะเป็นบุคคลผู้ได้รับการสรรเสริญจากประชาชน ตามตำนานสามารถรวบรวมได้เก้าพระองค์ ซึ่งอยู่ในยุคสมัยที่ต่างกัน ทั้งเก้าพระองค์เรียกว่า พระราชาธิราชทั้งเก้า ภาษาจีนเรียกว่ากิ้วหวงไต่ตี้ ซึ่งชาวจีนมีความเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นธรรมชาติ และดำเนินไปตามวิถีแห่งสวรรค์ ตามความเชื่อในลัทธิเต๋า ส่งผลให้เกิดการนับถือดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในสวงสวรรค์ บูรพกษัตริย์เก้าพระองค์ เมื่ออยู่ในโลกมนุษย์ได้ทำความดีมากมาย เมื่อสิ้นพระชนม์แล้ว ได้ไปเกิดใหม่เป็นเทพเจ้าประจำดาวนพเคราะห์ ทำหน้าที่คุ้มครองประชาราษฎร์ให้บังเกิดความร่มเย็นสืบไป
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไปเรานำเสนอเรื่องอะไร อย่าลืมมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามให้แจ้งเตือน เวลามีคลิปมาใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ